ผู้ไม่ทิ้งเพื่อน ในอดีตกาลนานมาแล้ว ที่ป่ามะเดื่อแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำคงคา แถบป่าหิมพานต์ มีนกแขกเต้าอาศัยอยู่หลายแสนตัว ต่อมาเกิดความแห้งแล้ง มะเดื่อหมดลูกแล้ว นกแขกเต้าก็พากันบินหนีไปที่อื่น แต่พญานกแขกเต้าไม่ยอมทิ้งต้นมะเดื่อ ที่ตนอาศัยกินผลมาแต่แรก สิ่งใดที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นนอ เป็นใบ เป็นเปลือกหรือกระพี้ ก็กินสิ่งนั้น แล้วดื่มน้ำในแม่น้ำคงคา มีความมักน้อยและสันโดษเป็นอย่างยิ่ง ไม่ยอมทิ้งต้นมะเดื่อไปไหน ด้วยอานุภาพแห่งคุณ คือความมักน้อยสันโดษของพญานกแขกเต้า ถึงกับทำให้ที่อยู่ของท้าวสักกเทวราชสั่นสะเทือน ท้าวศาสนัยทรงสงสัยจึงพิจารณาถึงสาเหตุที่เป็นไป ก็แจ้งพระทัยถึงต้นตอ เพื่อจะทรงทดลองใจนกแขกเต้าดู จึงบันดาลให้ต้นมะเดื่อนั้น แห้งแล้วร่วงหล่นลงเหลือแต่ตอ ที่แตกพรุนเป็นช่องเล็กช่องน้อย เมื่อถูกลมพัดก็ส่งเสียง เหมือนกับถูกคนเคาะ มีผลละเอียดไหลออกมาตามช่องที่แตกพรุนนั้นฝ่ายพญานกแขกเต้าก็จิกกินผงนั้น แล้วบินไปดื่มน้ำที่แม่น้ำคงคาเต็มท้อง แล้วก็บินกลับมาจับอยู่ที่ต้นมะเดื่อ โดยไม่ย่อท้อต่อลมและแดด และไม่ยอมไปที่อื่น ท้าวสักกะทรงทราบว่าพญานกแขกเต้านี้มีความมักน้อยสันโดษอันลึกล้ำ ทรงต้องการจะฟังธรรมจากเธอ จึงทรงแปลงพระองค์เป็นพญาหงส์บินมาจับอยู่ที่กิ่งมะเดื่อ ต้นที่อยู่ใกล้ๆ ต่อที่พญานกแขกเต้าอยู่ แล้วตรัสปราศัยว่า ต้นไม้ทั้งหลายที่มีใบสีเขียว มีผลดกก็มีอยู่เป็นอันมาก แต่ไฉนนกแขกเต้า จึงมีใจยินดีในไม้แห้งๆผุๆเล่า พญานกแขกเต้าจึงตอบว่า เราได้กินผลแห่งต้นไม้นี้นับหลายปีมาแล้ว ถึงเราจะรู้ว่าต้นไม้นี้ไม่มีผลแล้ว ก็ต้องรักษาไมตรีไว้ให้เหมือนก่อน พญาหงส์แปลงถามว่า นกทั้งหลายย่อมละทิ้งต้นไม้แห้งๆผุๆ ที่ขาดใบและไร้ผลไป นี่แน่นกแขกเต้า เจ้าเห็นโทษอะไร ในการไปที่อื่นเล่า พญานกแขกเต้าได้แสดงข้อธรรมให้เห็นว่า นกเหล่าใดต้องการผล จึงเข้าไปหาต้นไม้ ครั้นรู้ว่าต้นไม้นั้นหมดผลแล้วก็ทิ้งไป นกเหล่านั้นจัดว่าเป็นผู้เห็นแก่ตัว ไร้ความคิดและปัญญา มักทำให้ส่วนไมตรีตกไป ท้าวสักกะเทวราชสดับดังนั้น แล้วทรงยินดียิ่งนัก ตรัสสรรเสริญพระโพธิสัตว์ว่า เป็นผู้ที่วิญญูชน พึงยกย่องสรรเสริญในความเป็นผู้รักษาไมตรีจิต ไม่ทิ้งกันแม้ในยามยาก แล้วพระราชทานพรแก่พญานก ซึ่งพญานกก็ขอให้ต้นไม้ที่เหลือต่อฟื้นขึ้นมาใหม่ และมีผลดกตามเดิม ท้าวเธอจึงทรงวักน้ำอมฤตมาประพรมที่ตอไม้นั้น พลันก็เกิดลำต้นและแตกกิ่งก้านออกงอกงาม มีร่มเงาเย็นสบายเหมือนเดิม จากนั้นก็เสด็จกลับนันทวันทิพย์สถานวิมานของตน พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบ ก็ทรงสรุปว่า ท้าวสักกะเทวราชในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระอนุรุทธะในบัดนี้ พญานกแขกเต้าก็คือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก มิตรธรรม คือไมตรีจิตที่คนเรามีให้แก่กัน และกระชับแน่นไม่คลอนแคลนหวั่นไหว เป็นเหตุให้คิดถึงไปมาหาสู่กันสม่ำเสมอ และเป็นเหตุให้เกื้อกูลกันด้วยน้ำใจ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเกิดลำบากเดือดร้อนขึ้น มิตรธรรมจึงทำให้คนเราคบหากัน ทำงานด้วยกัน และอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขและสันติ สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน สุขทุกข์ด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกันในยามยาก แม้จะกัดก้อนเกลือกินก็ไม่ตีจากกัน หรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่รักกันแน่นแฟ้น ไม่ทอดทิ้งกัน ก็เพราะต่างประพฤติมิตรธรรมนี้เอง ได้เคยอยู่อาศัยถิ่นที่ใด เคยได้รับอุปการะจากผู้ใด ก็มีใจผูกพัน อยู่กับถิ่นนั้น กับผู้นั้นสม่ำเสมอ ไม่ลืมเลือน ไม่ทอดทิ้ง จัดเป็นผู้รักษามิตรธรรม แต่เคยอาศัยถิ่นใด ได้รับอุปการะจากผู้ใด เมื่อถิ่นนั้นหรือผู้นั้นให้สิ่งที่ต้องการไม่ได้อีกแล้ว หรือหมดประโยชน์แล้ว ทอดทิ้งไปไม่แยแส ไม่คิดถึงความหลัง ผู้เช่นนั้นชื่อว่า เป็นคนเห็นแก่ตัว เบาปัญญา ที่คิดเอาตัวรอดเฉพาะหน้า ไม่คิดให้ไกลว่า หากตนเองต้องลำบากทุกข์ยากในภายหน้า จะมีใครช่วยเหลือ เพราะเขารู้แล้วว่า ตนเป็นคนขาดมิตรธรรม ไม่มีน้ำใจ เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว และพึ่งพาไม่ได้ ก็จะกลายเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบไป แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม